เมื่อวานนี้นะครับได้ไป test Sony A1 มาแล้วก็มีความรู้สึกเอ่อเกี่ยวกับมันหลายเรื่องเลยทีเดียวนะครับ คือ Sony A1 เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ยอดเยี่ยมมากๆ มันเหมือนกับรวมเอาความสามารถของกล้อง Sony ทุกตัวที่มีอยู่ในท้องตลาดเนี่ยมา ยัดรวมกันกลายเป็น Sony A1 ไม่ว่าจะถ่ายภาพนิ่งก็ดีเลิศนะครับ ถ่าย High Resolution ก็ได้ ถ่าย High Speed ก็ได้ ถ่ายวิดีโอก็ต้องบอกว่ายอดเยี่ยมไม่แพ้กล้องระดับ Cinema ของทาง Sony เองเลยนะครับ ซึ่งต้องบอกว่ามันเป็นกล้องที่ยอดเยี่ยมมากๆจริงๆ แต่ว่าหลังจากที่ ได้ทดสอบไปแล้วก็ มีความรู้สึกเหมือนกันครับ คนที่กำลังสงสัยว่า กล้อง Sony Alpha วันเนี่ยมันมีความสามารถในการถ่ายวิดีโอ แปด เค ใช่ไหมครับเมื่อกี้ผมได้ลองทำการ test คร่าวๆดูไปแล้วกับการ test ที่ค่อนข้างโหดหนักหน่วงเลยทีเดียวนะครับ คือผมลองถ่ายวิดีโอต่อเนื่องก็คือกด record ถ่ายวิดีโอทิ้งเอาไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายในอุณหภูมิที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียว อุณหภูมิที่ผมถ่ายทำเมื่อกี้นะครับ อย่างภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้ก็คือประมาณ สามสิบแปด องศาในห้องที่ไม่มีแอร์ห้องที่ อากาศปิด แล้วก็อยู่ใต้หลังคาที่มีอากาศแผดเผาในช่วงเวลาประมาณเที่ยงเนี่ยครับ ก็มันสามารถถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้ยาวนาน ยี่สิบสี่ นาทีก่อนที่มันจะ overheat แล้วก็ตัดไปนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่าลองมา test ถ่ายในห้องก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในภาพตอนนี้เลยนะครับ ว่าผมสามารถถ่ายวิดีโอต่อเนื่องได้จน Memory เต็ม Memory เอ่อความจุ หนึ่งร้อยหกสิบ กิกะไบต์นะครับ ถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้ ห้าสิบสอง นาทีถ้วน หนึ่งร้อยหกสิบ กิกะไบต์ ถ่ายในห้องแอร์นะครับ ก็เป็นห้องแอร์ธรรมดาไม่ได้เปิดแอร์เย็นฉ่ำอะไรนะครับ แต่ว่ามันก็สามารถถ่ายได้โดยที่ไม่มีอาการ overheat ถ่ายจน เอ่อ memory เต็มมาซะก่อน ซึ่งก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะครับ ที่ถ้าเกิดว่าเราสงสัยว่ากล้อง A1 เนี่ย ถ้าเกิดถ่าย แปด เค นานๆ มันจะ overheat หรือเปล่า หรือว่าถ้าเกิดว่าเราเอามันไปใช้งานอย่างหนักหน่วงจริงๆเนี่ย ใน สภาวะอากาศที่ค่อนข้างเลวร้าย มันจะสามารถทำงานได้นานแค่ไหน พิจารณานะครับ หลังจากที่ผมได้ลองใช้นะครับ ผมก็มีความคิดในใจอยู่ประมาณ สาม เรื่องนะครับ เกี่ยวกับ Sony Alpha วัน หรือว่า Sony A1 นะครับ เรื่องแรกที่ผมสงสัยแล้วก็ผมก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะน่าจะควรตั้งคำถามนี้ในใจของตัวเองบ้าง นั่นก็คือเรื่องของถ้าเกิดเราซื้อ Sony A1 มาแล้วเนี่ย มันทำให้งานของเราดีขึ้นยังไง เชื่อแน่ครับว่าสำหรับคนที่ได้ใช้ประโยชน์ของกล้องที่มีความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล สามารถถ่ายภาพต่อเนื่องได้ สามสิบ เฟรมต่อวินาที สามารถถ่ายวิดีโอ โฟร์ เค ได้ สามารถถ่ายวิดีโอ แปด เค ได้เนี่ย คนที่ใช้ benefit ของมันเนี่ยมีแน่นอน แต่ว่าไอ้ benefit ของมันในลักษณะเนี้ยผมเชื่อว่าหลายๆกล้องหลายๆตัวก็สามารถที่จะทำได้ ในกรณีที่เอ่อเราไม่จำเป็นที่จะต้องมีความสามารถของกล้องทุกตัวเนี่ยมารวมร่างกันอยู่ในตัวเดียวนะครับ ซึ่งการที่มันรวมร่างกันอยู่ในตัวเดียวแน่นอนทำให้ Sony A1 มีราคาทะยานขึ้นไปสูงถึง สองแสน บาท แล้วก็ได้ตังค์ทอนมา สิบ บาท แต่ก็แน่นอนครับ ความสามารถหลายๆส่วน คือถ้าเกิดว่าสมมุตินะครับ ผมพยายามสมมุติตัวเองเล่นๆว่าสมมุติถ้าเกิดว่าผมเป็นช่างภาพสาย landscape ที่ต้องการภาพแบบ High Resolution จริงๆผมใช้แค่ เอ เซเว่น อาร์ ก็พอนะครับ อาจจะได้แบบ สี่สิบสอง ล้าน หกสิบ ล้านอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็เลือกเอาตามที่เราต้องการ ผมก็ว่ามันก็น่าที่จะเพียงพอกับการทำงานของเรามากพอสมควร คือถ้าเกิดว่าเราไปสาย landscape นะครับ เราก็อาจจะไม่ได้ใช้ความสามารถในเรื่องของ High Resolution มาอย่างแน่นอน หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะเอากล้องแบบ High High Resolution เนี่ยนะครับ ไปถ่ายสายน้า ไปถ่ายสาวๆ ไปถ่าย Portrait อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งก็ การที่เรามีภาพที่มี resolution สูงๆเนี่ยมันอาจจะทำให้การทำงานของเราเนี่ยมันมันมันเหนื่อยมากขึ้น มันหนักมากขึ้น แล้วก็มันเปลืองพื้นที่ในการจัดเก็บรูปภาพมากขึ้น เรื่องที่สองคือถ้าเกิดว่าเราเรามีกล้อง High Speed ระดับ สามสิบ เฟรมต่อวินาที แต่จริงๆ เอ เก้า ในปัจจุบันนะครับมันมีความสามารถอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบ เฟรมต่อวินาที ซึ่งสำหรับผมนะครับ ยี่สิบ เฟรมกับ สามสิบ เฟรมกับ สามสิบ เฟรมเนี่ยคือถ้าเกิดเรามองกันในฐานะที่มันเป็นตัวเลขนะครับมันแลดูต่างกันเยอะ มันแลดูต่างกันเยอะ แน่นอนครับ สามสิบ เฟรมเนี่ย มันจะทำให้เราได้มีโอกาสเลือกเอา action ที่ดีที่สุดในการถ่ายภาพของเรามาใช้ได้ แต่ว่าแน่นอนครับว่าถ้าเกิดว่าเราถ่ายเป็น burst mode เอ่อ สามสิบ ภาพ สามสิบ ภาพ หกสิบ ภาพ ร้อย ภาพ อะไรก็แล้วแต่เนี่ย เราก็กลับมาเลือกใช้งานเนี่ยเราต้องคำนึงถึง เอ่อ workflow ขั้นตอนหลังจากที่เราจะต้องไปเลือกภาพมาด้วยนะครับ คือเราถ่ายไป สาม วินาทีเนี่ยได้ภาพมา เก้าสิบ ภาพ ร้อย ภาพ แล้วมันเยอะมากๆ แล้วมันเยอะในระดับ ห้าสิบ ล้านเมกะพิกเซล โอเคครับ มันสามารถที่จะ ลด resolution ลงมาได้ แต่ว่า ถ้าเกิดเราซื้อกล้องระดับ ห้าสิบ ล้านพิกเซลมา เราคงไม่มานั่งลด resolution มันถูกต้องไหมครับ คือถ้าเกิดเราลด resolution มัน ไปซื้อกล้องที่มี resolution ต่ำกว่าอย่าง เอ เก้า เนี่ย ผมก็มองว่าอาจจะเป็น benefit ที่น่าจะสมประโยชน์มากกว่ากัน โดยเฉพาะ เอ เก้า ตอนนี้ ถ้าเกิดว่านับเป็น เอ เก้า ตัวแรกด้วยเลยนะครับ เอ่อ เอ เก้า ตัวแรกราคาในตลาดมือสองเนี่ยอยู่สักประมาณ หก เจ็ดหมื่น หกหมื่น อะไรเงี้ย ซึ่ง หกหมื่น กับกับ สองแสน มันก็ราคาต่างกันมากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะ A1 เนี่ยมันยังไม่มีมือสองแน่นอน ในฐานะที่มันเป็นกล้องที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ หรือว่าถ้าเกิดว่าเราจะซื้อกล้อง A1 มาเพื่อใช้ benefit ในเรื่องการถ่ายวิดีโอของมันเนี่ยก็ต้องบอกว่าความสามารถของมันนอกจาก แปด เค นะครับ เอ เจ็ด เอส Mark สาม เนี่ยมันทำได้ไม่แพ้กันเลยทีเดียว โดยเฉพาะ Low Light เนี่ย เอ เจ็ด เอส สาม ดีกว่าด้วยซ้ำแถมได้จอ flip มาเพื่อให้ใช้ทำงานด้วย ก็ต้องบอกว่า A1 เนี่ยมันมันรวบรวมเอาจุดเด่นของกล้องต่างๆ หลายๆตัวมามาใส่เอาไว้ในตัวตัวเดียวกัน เรื่องสุดท้ายนั่นก็คือเรื่องของพื้นที่จัดเก็บนะครับ พื้นที่จัดเก็บเนี่ยมันเป็นส่วนที่ต้องบอกว่า ค่อนข้างโหดร้ายมาก ค่อนข้างโหดร้ายมาก ไฟล์ขนาด ห้าสิบ ล้านพิกเซลเนี่ยมันมีมันมีไฟล์ RAW นะครับอยู่ที่ขนาดประมาณ หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ต่อ หนึ่ง ภาพ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆถ่ายมาเนี่ย หนึ่งร้อย เมกะไบต์ ถ้าเกิดเพื่อนๆถ่ายมา สาม วินาทีนะหมดไป หนึ่ง กิกแล้วนะ หมดไป หนึ่ง กิกะไบต์แล้วคือมัน มันเยอะมากอ่ะ มันมันมันเยอะมหาศาล สาม วินาที หนึ่ง กิกะไบต์ โอ้พระเจ้า เพื่อนๆจะต้องมีพื้นที่จัดเก็บในการที่จะดูแลดูแล คุณภาพภาพถ่ายของเราดูแลภาพถ่ายของเรานะครับ ไหนยังจะต้องมาเลือกภาพที่ดีที่สุดจากจำนวน burst shot ที่เราถ่ายมาเยอะๆ มันก็เสียเวลามากพอแล้ว แล้วเราจะต้องมาเปลืองพื้นที่จัดเก็บกับไฟล์ขนาด ห้าสิบ ล้านที่เราถ่ายมาตั้งเยอะแยะ ก็ต้องรีบลบไป เพื่อเอ่อดูแล ในส่วนของฮาร์ดดิสก์ของเราไม่ให้มันเต็มเร็วจนเกินไป ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เพื่อนๆจะต้องสังเกต แล้วเป็นส่วนที่เพื่อนๆควรที่จะให้ความสำคัญสนใจมันก่อนว่า ว่า A1 เนี่ย ส่วนที่สำคัญที่สุดเลยคือซื้อมาแล้วเนี่ยมันเป็นกล้องตัวเดียวเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ benefit กับมันได้อย่างคุ้มค่ามากน้อยหรือเปล่า หรือว่าเอ่อเราสามารถใช้กล้องตัวอื่นทำแทนได้ไหม แล้วก็ส่วนสุดท้ายเลยมันเป็นเรื่องของ storage ในการจัดเก็บในการบริหารไฟล์ข้อมูลของเรานะครับ ว่าเราจะมี workflow ในการทำงานแบบไหนอะไรเงี้ย ซึ่งเหล่านี้มันเป็นเรื่องที่เพื่อนๆจะต้องให้ความสำคัญ แล้วก็ลองคิดใคร่ครวญกับมันดูให้ดีนะครับ เรามาพูดถึงเรื่องของ Memory Card กันสักนิดหนึ่งนะครับ จากการที่หลายๆคนสนใจเกี่ยวกับเรื่องของการถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค ของกล้อง Sony Alpha วัน ตัวนี้นะครับ คือถ้าเกิดเราจำเป็นที่จะต้องถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค เนี่ย ตัวเลือกในการที่จะถ่ายวิดีโอโดยการใช้ Memory Card เนี่ย นาทีนี้ครับผมอาจจะต้องบอกว่ามันเราอาจจะมีตัวเลือกไม่เยอะนักนะครับ แน่นอนครับ Sony ซี เอฟ Express Type A รุ่น Tough ของทาง Sony เองเนี่ยที่ได้รับแถมมาด้วยนะครับ ก็ต้องบอกว่ามันทำงานได้อย่างราบรื่นไม่มีปัญหาอย่างแน่นอน เพราะว่ามันเป็นการ์ดที่ออกแบบมา ให้ใช้กับกล้อง Sony โดยเฉพาะ ซึ่งอันนี้ไม่มีปัญหา ซึ่งการ์ดอีกใบหนึ่งนะครับที่ผมได้ทำการทดสอบนั่นก็คือ เอส ดี card รุ่น Tough เหมือนกันของทาง Sony เองนะครับ ซึ่งก็เป็น เอส ดี card ตัวนี้นะครับก็สามารถบันทึก Record วิดีโอแบบ แปด เค ได้นะครับ ซึ่งวิดีโอ แปด เค เนี่ยมันเป็น Codec แบบ เอ็กซ์ เอ วี ซี เอช เอส นะครับ ซึ่งสามารถถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค ได้ การ์ดตัวนี้นะครับ ก็สามารถถ่ายวิดีโอที่ แปด เค ได้ ดังนั้น สำหรับ Benefit ในการถ่ายวิดีโอในรูปแบบต่างๆเนี่ยคือถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ใช้ codec แบบ All I อ่าไม่ได้ใช้ codec แบบ All I แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องถ่าย โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบ All I เนี่ย การ์ดตัวนี้สามารถที่จะ ถ่ายได้ในทุกๆ resolution ของกล้อง Sony Alpha วันกันเลยทีเดียว รวมไปถึงถ้าเกิดว่าอยากถ่ายแบบ full function นะครับ การ์ดที่เราจะเลือกใช้อีกใบหนึ่งนั่นก็คือ ซี เอฟ Express นั่นเอง อันนี้จะทำให้เราสามารถถ่ายได้ในทุกๆโหมด ทุกๆฟีเจอร์ของ Sony Alpha วันนะครับ แต่ว่าการ์ดใบหนึ่งที่ผมมีความรู้สึกค่อนข้างแปลกใจ แล้วก็รู้สึกสงสัยเหมือนกันนั่นก็คือนี่ SanDisk ตัวนี้ครับ SanDisk Extreme Pro นะครับผม Extreme Pro ตัวนี้ซึ่งตัวนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับว่ามันเป็น วี เก้าสิบ ซึ่ง วี เก้าสิบ มันหมายความว่ามันมีความสามารถ เท่ากัน การ์ดสองใบนี้มันมีความสามารถเท่ากัน แต่ว่า SanDisk Extreme Pro ตัวนี้นะครับมันไม่สามารถที่จะถ่ายวิดีโอแบบ แปด เค ได้ ผมไม่เข้าใจเหมือนกันถ้าเสียบเข้าไปเนี่ยกล้องมันขึ้นว่าไม่สามารถถ่ายวิดีโอได้แล้วกล้องมันบอกว่าให้ใช้การ์ดที่เป็นการ์ด วี หกสิบ ขึ้นไป แต่ตัวนี้เป็น วี เก้าสิบ ตัวนี้เป็น วี เก้าสิบ หรือเปล่าผมไม่แน่ใจแต่ผมคาดว่ามันเป็น วี เก้าสิบ อ่ะเพราะว่ามันมันมี มันมีเอ่อ read write อยู่ที่ประมาณ สามร้อย เมกะบิต per second ลองทำการทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับ ใส่เข้าไปในกล้อง เปิดกล้องฟับ ให้เพื่อนๆดูเลย มันขึ้นแบบนี้เลยครับว่า cannot record in this recording setting ซึ่งอันนี้มันเป็นการใช้การ์ด SanDisk อย่างที่เพื่อนๆเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใช้การ์ดสองใบของทาง Sony เองเนี่ย อันนี้มันก็สามารถที่จะทำงานได้อย่างราบรื่น ในเรียกว่าเกือบทุกๆโหมด คือถ้าเกิดอยากได้ทุกโหมดเลยจริงๆนะครับ ถ่าย โฟร์ เค All I ด้วยอะไรเงี้ย ก็เป็นการ์ดใบนี้ครับ เป็น ซี เอฟ Express อ่ะ ต้องมองด้านด้านไหนเนี่ย อ่ะ ต้องมองด้านนี้ถูกต้องแล้ว มองด้านนี้ อ่ะ อันนี้คือ ซี เอฟ Express นะครับ สามารถที่จะถ่ายแบบ All I โฟร์ เค ได้ แบบ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาที ส่วนการ์ดใบนี้นะครับ ไม่สามารถถ่าย โฟร์ เค All I หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรมต่อวินาทีได้เท่านั้นเอง แต่ว่าใน โฟร์ เค รูปแบบอื่นๆเนี่ย ที่เป็น codec แบบ เอช เอส เนี่ย อันนี้สามารถถ่ายได้นะครับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆไม่ได้เน้นใช้ในเรื่องของ โฟร์ เค All I แล้วเนี่ย การ์ด TUF ใบนี้ก็สำหรับผมนะครับ ตอนนี้ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นการ์ดที่คุ้มค่าคุ้มราคามากที่สุดในการทำงานกับกล้อง Sony Alpha วัน
A1 เนี่ยเป็นกล้องที่แทบจะไร้จุดอ่อน นอกจากถ้าเกิดเราไม่พูดถึงเรื่องของราคาของมันนะครับ ก็ต้องบอกว่า A1 เนี่ยเป็นกล้องที่แทบจะไร้จุดอ่อนโดยสิ้นเชิงเลยทีเดียว คือผมแทบจะมองไม่ออกเลยครับว่าจุดอ่อนหรือว่าข้อด้อยข้อเสียหรือว่า ความสามารถอะไรของมันที่ที่มันทำได้ไม่ดีพอเนี่ย มันมันนึกไม่ออกจริงๆในยุคนี้นะครับ ก็ต้องเน้นย้ำนิดนึงว่าในยุคนี้เนี่ยมันมันมันนึกไม่ออกเลยอ่ะคือถ้าเกิดว่าเรามาแยกกันเป็นส่วนๆแน่นอนครับ เราสามารถที่จะหยิบเอาความสามารถ ที่ดีที่สุดของกล้องตัวอื่นๆเนี่ยมาใช้แทนได้ ถ้าเกิดว่าเราจำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพกีฬาสมมติเราจำเป็นที่จะต้องถ่ายภาพกีฬา ถ่ายภาพสัตว์ป่าที่ ที่จะต้องเอ่อใช้ High Frame Rate เป็นผมนะผมอาจจะประหยัดงบหน่อยแล้วก็ไปซื้อ เอ เก้า มาใช้แทนอะไรเงี้ยซึ่งมันก็น่าที่จะได้ประโยชน์ที่ที่สมน้ำสมเนื้อไม่แพ้กันนะครับ โอเคครับ Resolution อาจจะได้น้อยกว่า แต่ว่าลักษณะงานเนี่ยก็ต้องมองว่า ห้าสิบ ล้านกับ ยี่สิบ ล้านเนี่ย เราได้ใช้ benefit ของ ห้าสิบ ล้านอย่างเต็มที่มากน้อยแค่ไหน ถ้าเกิดว่าภาพของเรามันมีคุณค่า ถ้าเกิดว่าภาพของเราเนี่ยมันมีราคา มันมีความหมาย มันสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆได้ สำคัญตรงนี้เลยนะครับ คือถ้าเกิดว่ามันสามารถสร้างผลตอบแทนให้กับเพื่อนๆได้เนี่ย ก็ก็น่าที่จะน่าที่จะสนใจในการที่จะซื้อหามัน แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อนๆจำเป็นที่จะต้องแบบขายควายขายนาหรือว่าเป็นหนี้เป็นสินในการที่จะไปซื้อหา A1 มาใช้เนี่ย ผมบอกเลยว่าไม่จำเป็นอย่างสิ้นเชิง
ในวิดีโอต่อๆไปนะครับผมจะมีบททดสอบการทำงานต่างๆเกี่ยวกับกล้อง Sony Alpha วัน ในรูปแบบอื่นๆเพื่อนๆอยากให้ผมทดสอบ Sony Alpha วัน ในรูปแบบไหนหรือว่าเพื่อนๆมีคำถามมีข้อสงสัยหรือว่ามีคำแนะนำติชมอะไรเพื่อนๆสามารถทิ้งคอมเมนต์เอาไว้ที่ช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้นะครับวิดีโอ preview นี้ผมก็มาพูดถึงความคิดเห็นเกี่ยวกับกล้อง Sony Alpha วัน แบบคร่าวๆให้เพื่อนๆชมกันก่อนแล้วเดี๋ยวรีวิวฉบับเต็มๆจะออกมาอีกครั้งหนึ่งให้เพื่อนๆได้รับชมกันใหม่คอยติดตามกันด้วยนะครับวิดีโอนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีครับ